Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Is a great story. Can I stick around a little longer?
Double kill.
สวัสดีครับ พบกับผม Lazysunday ครับ พบกับฮีโร่ใหม่อย่าง teeri นานๆจะได้เล่นโดนแบนใน rank <laughs> กว่าจะได้เล่นนะตัวเนี้ย เหมือนผมได้ยืนเลนกับเชลนะ โอ้โห เขายิงผมเลย บอดัมวิ่งมาตัวเราไม่มี skill หนีด้วย โดนงัดอีก ก็วิ่งถอยออกมาก่อน เหมือนกิกซี่ทีมผมจะมาซ้อนนะ แต่อารัมไปเวทป่าเขานะ จะสู้เขาไหวไหมล่ะนั่นนะ เราก็รีบเคลียร์ creep ครับ จะได้ไปเติมเพื่อน เราก็รีบวิ่งไปเติมเพื่อนครับ เราเคลียร์ creep เสร็จแล้ว แต่อารัมเขาเข้าไปลึกมากครับ โอ้โห โดนปิดเลย 4 ตัวไหมนั่นน่ะ น่าจะตายเองครับจังหวะนี้ เราก็โดนงัดไปอีก โอ้ เขามา4ตัวครับ แล้วก็ flick ออก ช่วยไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ เสียตัวเดียวดีกว่าเสียไป2ครับ แล้วก็ถอยออกมาก่อน มาฟาร์มก่อน ฮีโร่ใหม่ตัวนี้ข้อเสียหนักๆคือไม่มี skill หนีนะครับ เล่นก็ควรระวังระวัง ถ้าโดนล้วงนี่ยืนขาตายเลย ผมบอกเลย <laughs> ตายอย่างเดียว เหมือนป่าทีมผมจะฟาร์มเสร็จแล้วนะ แล้วก็ดักพุ่ม รอทีมเขาแหลมมา กิกซี่ยกโดนนะครับ วิ่ง โอ้โห เทลไม่ตุย ป่าผมโดนล้วงครับ เรียบร้อยเลย เกมนี้มีคิวเลนครับ ผมยืนยากแน่ๆเลย ผมก็หาจังหวะยืนของผมดีๆนะ เอาบอดัมมาแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เก็บบอดัมมาได้ ถือว่าสวยครับ ได้มา1 kill ผมก็ออกเป็นคิก่อนเลยนะ <laughs> จะได้มี damage ตีเขา ผมว่าจะเดินมารับ wave ให้ mage แต่เหมือนจะมี fight อยู่บนนะครับ เลยวิ่งไปเติม แต่อารัมอยู่ล่างนี่สิ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็วิ่งไปเติมเพื่อน ไม่ได้บวกเราก็ถอยออกมา รีบมาเคลียร์ creep ครับ เรารับ wave ให้ mage เสร็จ เราก็รีบไปเติมเลนเราครับ เหมือนอารัมจะมีปัญหานะครับ อารัม carry มาแล้ว อย่าเพิ่งตุยนะ อารัมเขาถ่วงเวลารอผมอยู่ ผมก็ต้องรีบไป เขาสวนนะครับ ผมก็ตี ตี เขาไม่มีจับเลยเนี่ย โอ้โห โดนงัดเข้าป้อมอีก น่าจะเรียบร้อยครับอารัม แล้วก็ถอยออกมาก่อน โอ้โห เหมือนอารัมจะจับไปแล้วนะ เขาไม่มีจับ บอดัมว่าไง โอ้โห ไว้ใจไม่ได้เลยนะ บอดัมตัวเนี้ย จะงัดผมละสิ เราต้องเล่นยืนตำแหน่งดีๆครับ ไม่งั้นโดนล้วงนี่หายเลย ออกไม่ได้ <laughs> มาแล้วทีมผมมาเติมแล้วนะ เราก็วิ่งไปซ้อนเพื่อน เหมือนกิกซี่จะโดนนะ แล้วก็ตี เราก็ตีตีครับ เหมือน mage จะแลกกับ mage อยู่นะ แต่ผมเก็บแครี่ทีมเขามาได้ โอ้โห สวยมากครับ2แลก1รูปเกมจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามนะ สกอร์3-6เลยครับ ผมกลับไปเติมเลือดมา ผมก็รีบมาเคลียร์ creep ครับ แล้วไปเติมเพื่อน เพื่อนๆเรามาแล้ว ก็มาดีครับ ตี ตี เรายืนฟรีนะ ตี อารามจับให้แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เก็บมาได้ก่อน1 kill เหมือนเทลเขาจะอยู่ในพุ่มนะ อ้าว เทลมาแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เก็บมาได้อีก1 kill โอ้โห สวยมากครับ บอดัมเขาก็ไม่มีเลือดนะ เขาเล่นไม่ได้ 4 นาทีแล้วครับ ป้อมนี้น่าจะเป็นของเรา ตีครับ โอกาสแบบนี้ก็ตีบ้านสิครับ ผมคิดว่าบอดัมเขา warp อยู่ในพุ่มนะ เราก็ skill ไปเช็ค นี่เรียบร้อย สกัดการกลับบ้าน เราก็ขึ้นบ้านแบบนี้น่าจะได้อีก1ป้อมครับ จังหวะนี้ บอดัมเขาช้านะครับ เขา warp ไม่เสร็จเมื่อกี้ ได้โอกาสก็รีบตีตีตีครับ จังหวะนี้ น่าจะได้ป้อมแบบไม่มีปัญหาอะไร ก็เรียบร้อยครับ ป้อมเป็นของเรา แล้วก็รีบกลับไปเติมกลาง อย่าฝืนครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวโดนปิดเอง <laughs> ของชิ้นแรกผมจะเล่นเป็นดาบสายฟ้านะ ผมคิดว่าดาบสายฟ้าเข้ากับตัวนี้มากเลยนะครับ ลองไปเล่นดู แล้วก็ skill เก็บยีน่ามาได้ เมื่อกี้เห็นคิวเรนอยู่แถวนี้นะ โอ้โห เกือบตายครึ่งหลอด แล้วก็พลิกถอยออกมาก่อน โอ้โห เกือบตายครับคิวเรน เราก็วิ่งท่ำๆมองๆอยู่แถวนี้ skill เช็คไป ปรับใหม่ดีตรงที่ skill ไกลๆเช็คได้นะครับ ถ้าโดนว่าฮีโร่อยู่ตรงไหน ดีมากครับ ข้อดีของตัวนี้ เราก็ตีอารามจับให้แบบนี้ ตีครับ เราตีฟรีครับจังหวะนี้ โอ้โห เหมือนมีคิวเรนจะมานะ ผมเก็บมาได้ก่อน แต่เราก็เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห เหมือนทุเรียนผมจะโดนล้วงนะ โอ้โห เรียบร้อยครับ เราก็ตีครับ ตี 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 เราตีฟรีอยู่ครับ จังหวะนี้ เราก็ตีครับ จังหวะนี้ แต่คิวเรนเขาไปไหนไม่รู้นะครับ โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำเลย <laughs> รูปเกมเริ่มเสียเปรียบแล้วครับ จังหวะนี้ เงินเขาก็นำ มาดูกันว่าผมจะเลทออกไหมครับ จังหวะนี้ จะแบกเพื่อนได้หรือเปล่า รีบเคลียร์มังกรครับ อย่าให้เข้าบ้านเด็ดขาด อ้าว เหมือนมีไฟอยู่ล่างนะ แล้วก็วิ่งไปเติมเพื่อน ดู minimap บ่อยๆครับ เผื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ ก็ตี ตี ก็เรียบร้อยครับ กิกซี่เก็บมาได้ โอ้โห แต่เขาโซนอยู่กลางนะครับ จังหวะนี้ ผมก็ skill check ไปครับ เหมือนจะมี fight อยู่กลางนะครับ ก็รีบวิ่งไปเติมเพื่อน โอ้โห คิวเลนไปไหนไม่รู้เนี่ย เสียวสันหลังอีกแล้ว นี่ไงครับ หายตัวมาแล้วเนี่ย ระแวงไปหมดแล้ว โอ้โห กิกซี่โดน2ครั้งครึ่งหลอด กิกซี่ยกโดนนะครับ เราก็รีบวิ่งตี แต่ผมดูแต่คิวเลนนะครับ ไม่ได้ดูตัวตัวเองก็เรียบร้อยสิครับ จังหวะนี้ <laughs> ระแวงคิวเลนเกินไป ไม่ได้ดูว่าตัวตัวเองอยู่ไหน <laughs> พลาดเองครับ จังหวะนี้ โอ้โห รูปเกมแบบนี้น่าจะแย่แล้วครับ แล้วก็ skill check ไปครับ เหมือนล่างจะโดนนะ เหมือนเขาพยายามขึ้นบ้านนะ โอ้โห เขาฟังแบบนี้ เข้ามาแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ตีฟรี ยีน่าว่ายังไงครับ โอ้โห เขาถอยออกไปก่อนนะ เซตที่ออกผมเล่นเป็นเซตประมาณนี้นะครับ ลองไปเล่นกันได้ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เขามีคิวเลนนะ ผมก็เลยออกดูดเลือดมา เพื่อได้ยืนตี เพื่อนล็อกไว้ให้แบบนี้ก็เรียบร้อยครับยีน่า แล้วตีฟรีอยู่ครับ เทลก็มาดีครับ ศึกศักดิ์ศรีระหว่างแครี่ โอ้โห เขาฟิกออกนะ โอ้โห ถือว่าผมชนะแล้วครับ <laughs> หยอกๆครับ ผมก็ต้องวิ่งระวังระวังครับ ระแวงคิวเลนไปหมดแล้วครับจังหวะนี้ รีบตีป้อมอยู่ครับ โอ้โห อารัมเข้าไปลึกเกินครับ ตัวหลังก็เรียบร้อยสิครับ ก็เรียบร้อยครับ ค้ำสูงเกินไป <laughs> คิวเลนเขาล้วงดีมากนะครับ เราก็ต้องยืนดีๆครับ โอ้โห มาโหวตยอมแพ้ได้ยังไง เกมยังไม่แพ้สักหน่อย สวย โอเมนทำดีครับจังหวะนี้ เราเพิ่งเกิดแล้วก็ส่ง skill ไปช่วยเพื่อน เราทำได้แค่นี้ รอก่อนนะเพื่อนๆ ผมมาแล้วครับ โอ้โห มันเขาถอยกลับไปนะ ผมขึ้นเป็นขวดน้ำแข็งนะ กลัวคิวเลนเขาล้วงเรา <laughs> เราพอจะได้สวนบ้าง ออกดาบดูดเลือดมา ออกดาบดูดเลือดมาไม่ได้ตีก็เท่านั้นครับ <laughs> รีบเคลียร์ creep ครับจังหวะนี้ โอ้โห ทีมผมดันสูงมากครับ เก็บยีน่ามาได้ แล้วก็ skill check ไปครับ แล้วก็วิ่งรับ ulti ตัวเอง ดูมันจะโดนใครไหม เรียบร้อยครับ โดนบอดัมอันนี้ดักป่ายแบบนี้เราเช็คโดนนะ เราก็วิ่งรอจังหวะก่อน อู้ทีมเขาระแวงแต่ mage แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ <laughs> ไม่ระแวง carry แบบนี้อย่าให้ยืนฟรีนะ บอกเลย มี fight แบบนี้จังหวะแบบนี้ก็ถูกที่ถูกเวลาสิครับ ก็วิ่งตีครับ ตีครับ จังหวะนี้อารามล็อกให้แบบนี้ก็เรียบร้อยครับ เก็บมาได้หนึ่งบอดัมก็มาสิครับ ตี ตีอยู่ เก็บบอดัมมาได้ ว่าไงยีน่า เราก็วิ่งตียีน่า เก็บ triple kill มาได้ครับ สวยมาก โอเมนล็อกแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ระแวงแต่ mage แบบนี้ carry ยืนฟรีแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ น่าจะชนะแล้วครับ นี่ไงเราก็พิมพ์ไปไม่กลัว carry บ้างเหรอ กลัวแต่ mage <laughs> ทีมเขาระแวง mage แบบนี้ carry ก็ยืนง่ายสิครับ ก็เรียบร้อยครับ ทีมผมได้ป้อมนะ ตี ตี ตีก็เรียบร้อยเก็บเทลมาได้ สวยมากครับ แล้วทีมผมก็เป็นฝ่ายชนะ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเป็นผมที่ได้ MVP นะครับ แล้วเจอกันนะ